สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะ มารู้จักนะครับการทำ AutoCAD นะครับให้มาลิงก์กับตัว Word นะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดโปรแกรมมาทั้ง สอง ตัวนะครับ ทั้ง Word และก็ AutoCAD นะครับก่อนอื่นให้เรามาที่หน้า Microsoft Word นะครับ แล้วให้มาที่ในแท็บ Ribbon ที่ชื่อว่า Insert แล้วก็เลือกนะครับในส่วนของตัว Text นะฮะเลือกเป็น Object นะครับ List drop down มาเลือก Object มันก็จะมีโปรแกรมนะครับ หน้าต่างโปรแกรมที่ทำให้เราเลือกสามารถลิงก์โปรแกรมได้นะครับ ทีนี้เราเลือกเป็น AutoCAD ไว้ นะครับ แล้วก็ตอบเป็นโอเคลงไป หลังจากนั้นนะครับ ตัวหน้าต่างโปรแกรมของ AutoCAD จะเด้งออกมานะครับ เราลองเขียนลงไปสักนิดนึงนะครับ เพื่อว่าจะเห็นว่าอาจจะเช็คดูว่ามันจะลิงก์ลงไปยังไงนะครับ ผมขอเขียนลงมาอีกสักรูปหนึ่ง นะครับผมบอกเขียนเสร็จแล้วครับ ประมาณนี้ผมต้องการจะให้ตัวหน้าตัวหน้าต่างตัวนี้นะครับลิงก์กลับไปที่ Microsoft Word ผมก็ปิดไฟล์นี้ไป นะครับกด save ลงไปนะครับ มันก็จะมีการอัปเดตนะครับ ขึ้นแจ้งเตือน pop up นะครับ มาที่ Microsoft Word ครับอ่านี่ครับในเครื่องในหน้าต่างของ Microsoft Word เขาก็จะนะครับ มีในในส่วนของตัวไฟล์นะครับ AutoCAD เด้งขึ้นมาครับทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขอปรับเปลี่ยนกันนิดนึงอ่าเดี๋ยวผมขอปรับเปลี่ยนหน้าจอนิดนึงนะครับ ขยายหน้าจอได้เห็นชัดๆอ่าทีนี้ผมปรับหน้าจอนะครับ อ่ามันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้บอกว่าอยากจะ ลองแก้ไขดูสักนิดนึงว่าในตัวหน้าต่างของ Word เนี่ย นะครับ กลับไปที่อัปเดตใน AutoCAD ได้หรือไม่นะครับ ผมก็ใช้วิธีการดับเบิลคลิกนะครับ ที่ตัว รูปภาพของเรานะครับ มันจะกลับมาที่ในตัว AutoCAD อีกครั้งนะครับผมลองใช้คำสั่ง trim ดู นะครับ เสร็จแล้วลองปิดไฟล์หนึ่งครั้งนะครับ กด save ลงไป อัปเดตนะครับ หน้าต่างของตัวนะครับ AutoCAD ก็สามารถ ปรับได้นะครับ แต่ข้อควรระวังคือนะครับเขาจะมองตัวนี้เป็นกรอบรูปภาพ เพราะฉะนั้นเวลาย่อนะครับ เราต้องย่อในรูปแบบของสัดส่วนสเกลนะครับ